สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระกริ่งนะครับหลังลายเซ็นนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เจ้าคุณพัฒน์นั่นเองพระราชมงคลวัชราจารย์ เนื้อนี้ นะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับรมซาติน นะครับไม่ใช่เงินนะครับสวยเหมือนเงินซาตินแต่ไม่ใช่เงินซาติน ให้ดูด้านหลังเสียงกิ่งกังวานนะครับผม กอกโคโตมิแล้วก็ ตรงนี้หมายเลขสวยนะครับหมายเลข1หายากนะครับแล้วก็มีพิมพ์นี่เป็นลายเซ็นหลวงพ่อพัฒน์พัฒน์ปุญญากาโม ครับสองเด้งเลยนะครับทั้งแช่น้ำมนต์ทั้งเป็น ลายเซ็นหลวงพ่อพัฒน์ นะครับข้างล่างก็มีจานไม่แน่ใจนะครับใครจานนะครับหลวงพ่อพัฒน์เองหรือเปล่าหรือเป็น หลวงพี่ที่ขออนุญาตสร้างจาน นะครับสวยนะครับผม เอาไว้สำหรับทำเป็น พุทธานุสติได้นะครับภาวนาพุทโธ นะครับ ปิดอบายภูมิแน่นอนครับไม่ลงนรกแน่นอนนะครับนึกถึงพระเจ้า นะครับ <coughs> มาพร้อมกล่องนะครับ สวย สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ